มาผมสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมนะเออวันนี้เรามาพบเกมซูดกันนะทุกคนนะวันนี้เฮียทุนมาห้าหมื่นบาทกันนะครับผมนะเออเรามาดูครับวันนี้เราไป bet สักเท่าไหร่ดีครับไป bet สักสามร้อยครับมาดูครับหมุนไล่ดวงกันหน่อยกันละกันนะทุกคนนะเออมาดูกันหน่อยโอ้โหไหลดีจัดเลยนะทุกคนนะเออเอาเรื่องจัดเลยนะทุกคนนะโอ้โหเอาไหลดีนะไปครับกดไปต่อนะทุกคนนะเออหมุนไล่ดวงกันไปก่อนนะทุกคนนะมาอีกแล้วครับใครอยากตามเฮียแปะลิงก์ไปในใต้คอมเมนต์นะทุกคนนะใครอยากตามมาตามมาได้นะผมนะเออมาอีกแล้วนะทุกคนนะเออมาอีกแล้วครับยกหน่อยดียกหน่อยดีรอบนี้ยกหน่อยดีโอ้โหมาแล้วครับรอบนี้ยกหน่อยดีโอ้โหเต็มหน้าไปดีครับจังหวะนี้ยกหน่อยโอ้โหเต็มหน้าอีกแล้วครับรอบนี้ยกมาแล้วโอ้โหครับคูณอย่างเยอะนะทุกคนนะโอ้โหครับรอบนี้แตกมาโอ้โหแสนเอ็ดนะทุกคนนะอืมใครอยากตามเฮียแปะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะทุกคนนะรีบตามกันมาได้นะทุกคนนะเออแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม